สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาทำสลัดมันฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งเปลือกสีแดงนะคะ ก็วันนี้มาทำสลัดมันฝรั่งเนาะ แบบไม่ใช้มายองเนสนะคะ คือทานมายองเนสบ่อยๆเราก็เบื่อรสชาติเนาะ วันนี้เรามาเปลี่ยนใช้ โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ต ทดลองด้วยว่า รสชาติมันฝรั่งเปลือกแดงนี่จะรสชาติอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลองดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีโยเกิร์ตนะคะ ก็จะใช้รสธรรมชาตินะคะ ก็แล้วก็มีแฮมนะคะ มีหอมหัวใหญ่เนาะ แตงกวานะคะ แล้วก็ น้ำมันมะกอกนะคะเนี่ยนะคะ เกลือพริกไทยแค่นั้นเองค่ะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะคะ ว่ารสชาติ มันฝรั่งเปลือกแดงนี่ จะอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ไม่ใช้มายองเนสนะคะ ค่ะก็เอารับเนาะ มันฝรั่งนะคะ ชุบน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะมาห่อเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะก็ทำจนครบเลยนะคะ ค่ะห่อหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเวฟนะคะ600 วัตต์เนาะ3 นาทีครึ่งนะคะ 3-4 นาทีนะคะ ค่ะระหว่างรอเราก็มาหั่น แฮมคอยนะคะ ค่ะแตงกวาหั่นบางๆแล้วก็ มาโรยเกลือสักหยิบมือนึงนะคะ โรยเกลือนะคะคลุกให้เข้ากันเนาะ เพื่อให้ดูดน้ำของแตงกวาออกนะคะ ก็ ผสม <coughs> ให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ พักไว้นะคะสัก5 นาทีนะคะ ให้น้ำแตงกวาเขาซึมออกนะคะ อันนี้เข้าเวฟแล้วรอบหนึ่งนะคะ 3-4 นาทีนะคะ อันนี้นะคะแล้วเรามากลับด้านนะคะ เอาพลิกกลับด้านเนาะ นี่นะคะ พลิกกลับด้านแล้วเอาไปเข้าเวฟ100 วัตต์นะคะ อีก3 นาทีนะคะ หอมหัวใหญ่เราจะซอยบางๆแล้วล้างน้ำสะอาดแล้วก็บีบให้สะเด็ดน้ำก็ได้นะคะหรือจะคลุกเกลือแบบแตงกวาก็ได้นะคะแต่คราวนี้พี่จะเอา หอมหัวใหญ่เข้าเวฟนะคะ1นาทีนะคะ ค่ะก็ เข้าเวฟ2รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ ค่ะนี่นะคะมันฝรั่งเปลือกแดงนะคะข้างในนะคะพอสุกก็ สีเหลืองสวยเลยค่ะเนี่ย ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะเปลือกมันฝรั่งนะคะก็ใช้กระดาษแบบนี้รองเนาะเพราะมันร้อนนะคะแกะตอนร้อนๆเนี่ยจะปอกง่ายนะคะ นี่นะคะก็ค่อยๆ ดึงออกนะคะ นี่นะคะแกะง่ายเลยค่ะ นี่นะคะมันฝรั่งเปลือกแดงนะคะ แตงกวาเมื่อกี้นะคะก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะแล้วก็ หอมหัวใหญ่เหมือนกันนะคะก็บีบน้ำออกนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ ค่ะโยเกิร์ตนะคะก็จะใส่ประมาณถ้วยเล็กๆนี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่แฮมค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้พี่ก็เติม โยเกิร์ตราดหน้านิดนึงนะคะเพื่อให้รสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะ นี่นะคะน่าทานไหมมาทานด้วยกันค่ะ นี่นะคะสลัดมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งเปลือกแดงนะคะ ใส่โยเกิร์ตนะคะ ใส่แตงกวาใส่หอมหัวใหญ่นะคะใส่แฮมนะคะ น่าทานไหม นี่ อร่อยมากค่ะเมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ